สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมาอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ TAFN นะครับ i 6000นะครับ วันนี้เข้ามา 2 แท่นนะครับ สินค้าของวันที่ 27 นะครับ กันยานะครับ วันนี้ก็จะพามาชม TAFN นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องก็มีรอยการใช้งานมานะครับ ก็ไม่มีผลนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานก็จะมีนี่ครับมีรอยนะครับ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับเดิมๆนะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมมานะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมมานะครับ เข้ามานะครับสองแท่นนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ i นะครับ i 6000นะครับ ตัวนี้นะครับวันนี้นะครับ ก็พามาชมนะครับ ตัวนี้ก็สัญญาณเข้านะครับ ก็เหมือนเดิมปกติทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถขับ 18 ได้ข้างละ4นะครับ ตัวนี้เป็น เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับนี่ครับ มีทั้ง XLR แล้วก็แจ็คโฟนนะครับ สัญญาณออกนะครับ จะมีทั้ง speakon นะครับ แล้วก็ขั้วนะครับ นะครับสายไฟก็ไฟทั่วไปเรานะครับ ไฟ 220 เรานะครับ สามารถบิดได้นะครับ สบายๆนะครับ โหลด 4 โอห์มก็ได้นะครับ 2 โอห์มก็ได้นะครับ สามารถขับ 18 นะครับ ได้ถึงข้างละ 4 นะครับ 18 นะครับ 10 ขับกลางก็ 15 ข้างละ 4 18 ข้างละ 4 นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ ราคาแท่นละ 21,500 บาทนะครับ ราคาแท่นละ 21,500 บาทนะครับ อยู่คลอง 3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับ มีแค่ 2 แท่นนะครับ เข้ามาวันนี้นะครับ นี่ครับ สเปคนะครับ มาดูราคานะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 21,500 บาทนะครับ ราคาย่อมเยาไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ราคานะครับ ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ ตีไปเลยนะครับ ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับนี่ครับ ใหม่นะครับ ใหม่นะ ตัวนี้นะครับ สเปคนะครับ 1,000 นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ 2,000 นะครับ ที่ 4 โอห์มต่อข้างนะครับ ข้างละ 3 นะครับกำลังจะอยู่ที่ 3,000 ต่อข้างนะครับ ข้างละ 2 ข้างละ 4 นะครับกำลังอยู่ที่ 3,600 ต่อข้างนะครับ เกือบ 7,000 นะครับ เครื่องนะครับ ตีไว้ แต่เครื่องตีไว้ 6,000 นะครับกำลังก็อยู่ที่ข้างละ 3,600 ต่อข้างนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบ 7,000 นะครับ 7,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถขับ 18 ได้ข้างละ 4 นะครับ 15 ข้างละ 4 นะครับโหลด 2 โอห์มได้นะครับท่านนี้นะครับ ราคาแท่นละ 21,500 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นของ power ของชีวิตชิ่งนะครับ ท่านไหนที่ต้องการ power เบาๆก็แรงๆนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ของ TAFN นะครับ สุดที่ TAFN แล้วนะครับ หลายท่านที่โทรมานะครับตัวนี้ก็ราคาย่อมเยานะครับการใช้งานก็จะมี รอยนิดนึงนะครับเนี่ยพวกรอยพวกอะไรนะครับก็ไม่มีผลนะครับเครื่องพวกนี้ก็ใช้งานปกตินะครับเดิมๆไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับแต่ถ้าสวยนะครับราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 23,500 เกือบ 24,000 นะครับเนี่ยแต่ตัวนี้ผมก็มีรอยนะครับก็เลยลดให้ลูกค้าไปนะครับแต่สำหรับท่านที่ไม่ซีนะครับเสียบใส่ rack นะครับก็ไม่มีผลนะครับ เสียบใส่ rack พวกนี้ก็อยู่ข้างในนะครับก็สวยๆเหมือนเดิมนะครับหน้านะครับก็สวยๆเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ 21,500 บาทนะครับสามารถขับ 18 ได้ข้างละ4นะครับมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับข้างหนึ่งขับเบสนะครับแล้วก็ข้างหนึ่งขับกลางนะครับพร้อมๆกันนะครับอยากให้ลูกค้าฟังน้ำเสียงแล้วก็ทั้งกลางแล้วก็เบสนะครับฟังพร้อมๆกันนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆนะแป๊บนึงนะครับ นะครับลองฟังน้ำเสียงเข้านะchannel A นะครับขับกลางแหลมนะครับ channel ที่2ขับเบสนะครับลองฟังน้ำเสียงก็ดูนะครับ นะครับตัวนี้ขับเบสนะครับ4ดอกนะครับตัวนี้นะครับเม็ดเดียวนะครับ นะครับตัวนี้เบสนะครับเจ้านี้กลางนะครับข้างเดียวนะครับ เบส4ดอกนะครับ นี่ครับเม็ดเดียวนะครับ กำลังเหลือเยอะนะครับ คร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับเม็ดเดียวนะครับ แรงๆนะครับ นะครับ ตัวนี้เบสนะครับ ตัวนี้กลางแหลมนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ตัวนี้ เบสนะครับ เม็ดเดียวนะครับแรงๆนะครับ นะครับแรงๆนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ราคาท่านละ 21,500 บาทนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลย 0837398945 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมไปเรื่อยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนนะครับหลายท่านนะครับ 21,500 บาทนะครับ ถ้าสวยก็ 23,000 อยู่แล้วครับ ไม่ขาดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆนะครับหน้านะครับ นะครับ นะครับ แรงๆนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ